ไอ้ตาล นี่แกเป็นถึงประธานบริษัท ทำไมงานบ้านพวกนี้แกต้องทำด้วยวะ
นี่ออน แกใช้วิธีไหนหรอ ทำไมถึงได้สามีดีขนาดนี้เนี่ย
ออนเขาไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ แต่เป็นเพ่อผมเองที่ทำให้ต้องเกือบเสียออนไป
เออ มาดิ เข้าดิ เข้าดิ เข้า สวย เมีย ฮัลโหลครับออน
พี่ตาลคะ ตอนนี้ออนเลิกงานแล้วนะคะ พี่อยู่ที่ไหนเหรอ ออนหารถกลับบ้านไม่ได้เลยอะพี่ออกมารับออนหน่อยได้ไหม
เออ